เมืองท่าในอีสานตอนกลาง ยุคอาณาจักรขอม น้อยคนนักที่จะรู้ว่าคือ จังหวัดร้อยเอ็ด ที่มีความพร้อมด้านการท่องเที่ยว จนเป็นที่มาของร้อยเอ็ด พันอวด ภูมิทั้งห้าที่ผู้คนต้องหลงไหล เริ่มจากภูมิหลัง แหล่งโบราณสถานและโบราณคดี ภูมิใจในหอโหวดหอชมเมืองหนึ่งเดียวในโลก ภูมิทัศน์ที่สง่างามด้วยสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์และบึงพลาญชัย ภูมิธรรม วัดผาน้ำทิพย์ที่มีพระมหาเจดีย์ชัยมงคล บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ภูมิปัญญา ผ้าไหม ลายสาเกต ผ้าเอกลักษณ์ประจำจังหวัด
ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดคัดมาอวด ให้เห็นถึงเสน่ห์ในการเดินทางมาของทุกท่าน ขอให้มั่นใจในความสุขที่คุ้มค่า มาร้อยเอ็ดพันอวด